สวัสดียามแลงครับพี่น้อง นี่ครับบ่าวชัยก็ได้ ปลูกกล้วยไข่ไปเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนี้ก็คือบ่าวชัยสิเฮ็ด เอากล้วยน้ำว้านะครับ พันธุ์ปากช่องห้าศูนย์นะครับ แล้วก็กล้วยน้ำว้า ใส่เหลืองนะครับ หรือมะลิอ่อง นะครับ เย็นนี้ก็ได้มาอีกเก้าต้นครับพี่น้อง นี่ครับ ขุดหลุมนะครับแช่น้ำคือเก่า มาน้ำไว้ แล้วก็ เตรียมปลูกครับพี่น้อง มีแต่ต้นอวบๆงามๆครับพี่น้อง บ่าวชัยเอามาลงปลูกกล้วยหางดาบงามบ่ครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ปลูกมือละต้นสองต้นนะครับ ผสมผสานไป บริเวณโดยรวมนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็เป็นหญ้ากินนี่ มอมมาซ่านะครับ ด้านทั้งข้างบ่าวชัยปลูกเป็นแนวกันรั้วนะครับ เป็นอ้อย สุพรรณห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ฟัง พุ่นเลยนะครับ ก็ จะเป็นพวกไผ่ กิมซุงนะครับ กับต้นยูคา ต้นมะม่วงนะครับ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ แล้วก็เป็น มะม่วงพันธุ์ เขาเอิ้นแก้วขมิ้นนะครับ แก้วขมิ้นขมิ้น นะครับ ทางด้านนู้น นะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวชัยขอ จบคลิปแค่นี้ก็นะครับพบกัน อี พี หน้านะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับพี่น้อง เบิ่งกันต่อไปว่า ใส่ปุ๋ยจังใดแนวใดนะครับ จังสิเร่งลำต้นให้เพิ่นใหญ่นะครับพี่น้อง ครับบ่าวชัยขอจบคลิปแค่นี้ สวัสดีครับ